ธรรมสวัสดีจ้าวันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา เจ็ดโมงสี่สิบแปด นาที ตอนนี้หลวงน้าอยู่ที่ พุทธอุทยานการศึกษาป่าคูแท่น บ้านจบกน้อยตำบลตะวัง อำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ เดินทางมาถึงเมื่อวานจ้า มาพร้อมกับคณะแม่ชีวัดป่าสามนาง แล้วก็มีแม่ครัวสองท่านติดตามมาส่งด้วยแล้วก็พาแวะเที่ยวชมปราสาทพนมรุ้งปราสาทเมืองต่ำตามที่ได้โพสต์ไปตาม ที่เฟซที่เฟซนั่นแหละนะโพสต์โพสต์ไปเมื่อวาน อากาศโอ้โหเย็นสบายที่นี่นะ อากาศที่นี่ยังเย็นอยู่จ้ะตอนเช้านี่ติดหนาวเลยหนาวแบบหนาวลมด้วยนะ หนาวลมด้วย อันนี้บรรยากาศหน้ากุฏิหลวงนะ นะพอมาถึงครูบาอาจารย์ก็เตรียมกุฏิเตรียมอะไรไว้ให้กุฏิหลังนี้เป็นกุฏิที่หลวงนะ <laughs> ได้ มาพักอยู่ทุกปี น่าจะประมาณเกือบสิบปีอะนะ ตั้งแต่สร้างเสร็จก็พศห้าเจ็ดอะ ห้าเจ็ด หลวงน้ามาจัดงานพศห้าห้า ห้าสี่ห้าห้านี่แหละนะ กุฏิหลังนี้ก็เสร็จ แล้วตั้งแต่นั้นมาท่านพระอาจารย์ก็ให้ พักอยู่ที่กุฏิหลังนี้มาโดยตลอด งานปริวาสที่วัดป่าคูแท่นจัดเนี่ย ก็จะเป็นปีที่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปีที่สิบสองนะ ซึ่งหลวงนาก็ได้มาบุกเบิกป่าช่วยเหลือครูบาอาจารย์ตั้งแต่ปีแรก นะ ก็ยังยืนหยัดในการจัดต่อไป สำหรับมาปีนี้เ เกาะ <laughs> คูน้ำนะ ตลิ่งตลิ่งข้างคูน้ำก็จะมีกอไผ่กออะไรแต่กอไผ่มันมันตายขุยเนาะมันตายขุยมันยืนต้นตายแห้งทั้งกอท่านพระอาจารย์ก็เลยเอาออก มันก็จะโล่งๆนิดหนึ่ง แต่บรรยากาศภายในเกาะนี่ร่มเย็นนะร่มเย็น อากาศหนาวตอนเช้า แล้วลมแรงมากเมื่อวาน ทางนู้นก็จะเป็นกุฏิหลวงปู่สวงนะ ทุกท่านอธิษฐานบารมีนะเทวดาเดินดินหลวงปู่สวง มีกินมีใช้ อนุโมทนาสาธุ นี่ก็เป็นกุฏิที่พักหลวงนะ กุฏิใต้ต้นข่อย <laughs> ต้นข่อย ท่านพระอาจารย์แพรท่านเป็นพระที่มีความมุ่งมั่นในการจัดงาน จากปณิธานวันแรกที่ได้เจอกันที่วัด นาสนวน นาสนวนก็จะอยู่ตรงแถวบ้านจานหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตำบลบ้านจานนะ ก็ขึ้นอำเภอบัวเชดเหมือนกัน หลวงนาก็ไปจัดงานปริวาสที่นั่น จัดปีแรกก็มีพระหกสิบกว่ารูป แล้วก็ได้เจอพระอาจารย์แพรที่นั่นเป็นที่แรก ท่านพระอาจารย์แพรก็ยังไม่รู้จักหลวงนาโดยตรงหรอกก็รู้จักหลวงนาผ่านท่านพระอาจารย์มหาแสงทิพย์ซึ่งท่านก็ มรณภาพไปแล้วเนาะ พูดคุยถูกอัธยาศัยกัน แล้วก็ท่านพระอาจารย์แสงทิพย์ก็พามาให้ได้รู้จักท่านพระอาจารย์แพร <laughs> ท่านพระอาจารย์ก็ มีความมุ่งมั่นว่าอยากจะ เปิดสำนัก นะซึ่ง ท่านได้ไปประจำอยู่ตรงนั้นนะเนาะ ให้เป็นที่มาอยู่ปริวาสก็ดีมาปฏิบัติธรรมก็ดี ในขณะที่จัดสำนักไปด้วยก็จัดงานควบคู่กันไปด้วยเนี่ยท่านพระอาจารย์มีนโยบายแบบนี้ ไม่ใช่ว่าต้องเตรียมสำนักให้พร้อมเสร็จแล้วค่อยจัดงาน แต่ก็ต้องเตรียมพร้อมในระดับหนึ่งแหละ ท่านก็เลยนิมนต์ให้มาชมสำนักหน่อย <laughs> พักวัดเสร็จอะไรเสร็จก็เลยเดินเอ่อก็เลยเดินทางมามาที่สำนักพระอาจารย์ ท่านก็นำเสนอสำนักของท่านตั้ง บริเวณใกล้ๆสำนักติดสำนักเนี่ย มันก็จะมี เป็นคูนะเป็นคูน้ำ แล้วก็จะมีแท่นแท่นปราสาทฐานปราสาทหินโบราณ แล้วก็จะมี ฐานโยนีแต่ศิวลึงนะหายไปละ เห็นแต่โยนี ก็เป็นโบราณสถานเก่านะนะ มีอิฐมีศิลาแลงมีร่องรอยปราสาท น่าจะอยู่ในเส้นทางราชมัคคาในครั้งโบราณนะเนาะ เป็นอโรคยาสารอะไรประมาณนี้แต่ก็เป็น ฐานเป็นแท่นศิลาแลงแต่ยังสร้างไม่เสร็จนะ ท่านมีความประสงค์อยากจะจัดงาน ให้ใครมาดูให้ใครมาดูก็ประเมินแล้วก็เขาว่าว่าจัดไม่ได้จัดไม่ได้ หลวงน้าก็ ส่วนหนึ่งก็สถานที่ก็มีส่วนนะในการตัดสินใจอีกส่วนหนึ่งอยู่ที่ความตั้งใจแล้วก็ความมุ่งมั่นของเจ้าสำนัก ท่านพระอาจารย์เนี่ยถึงสถานที่จะยังไม่โอเคแต่ใจของท่านพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยได้ รับอาสาเป็นแม่งาน <laughs> จัดงานให้ท่านปีแรก <laughs> เปิดป่าปีแรกโอ้ก็มีพระมานะมีพระมาเยอะ พอปีที่สองโยมเขาก็ ให้อนุญาตไปใช้พื้นที่ในสวนยางที่อยู่ติดกับวัด ให้พระได้มีที่ในการปักกลดเพราะว่าโดยเฉพาะเนื้อที่ของวัดเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอเฉพาะคูน้ำนี่ก็กินไป สองส่วนสามเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่แล้วนะ ดังนั้นพื้นที่ปักกลดก็จะมีไม่มาก แต่ก็พระตั้งใจมาอยู่อะนะ เจ้าของสวนยางก็เลยเกิดศรัทธา ก็เลย อบอกกล่าวไว้ว่า หากสถานที่ปักกลดไม่พอ นะให้กระจายตัวมาพักอยู่ที่ป่ายางของเขาได้เลยเพราะว่าช่วงที่จัดงานปริวาสก็เป็นช่วงที่เขาพักกรีดยางอยู่แล้วนะ สถานที่ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรก็เลยให้พระสงฆ์มากางกลดได้อะไรได้ เพียงอย่าเอามีดไปฟันต้นยางเขาอย่าเอาเชือกที่รัดแน่น ครูดต้นยางเขากันแล้วกันเนาะโอ้เขามาบอกอย่างนี้ก็ดีใจอะเนาะ ดีดีใจก็ได้มีพื้นที่ในการปักกลด ช่วงที่พระท่านมาอยู่ปริวาส แล้วก็ เจ้าของสวนยางที่เป็นพ่อบ้านเนี่ยก็ได้ เสียชีวิตไปเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ นั่นก็เลยเป็นที่มาว่าหลวงนาได้มาจัดงานที่นี่ยืนยาวตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่สิบสองแล้วล่ะนะ ปีที่สิบสอง นะปีนี้น่าจะเป็นปีที่สิบสองของการจัดงาน แล้วการจัดงานเนี่ยบรรยากาศจะดีขึ้นทุกปีทุกปีตอนมาใหม่ๆนี่จะอากาศร้อนเนาะร่มไม้ก็จะบางนิดนึงแต่พระอาจารย์ก็ไม่อยู่นิ่งนะท่านปลูกต้นไม้ต้นพืชทุกอย่าง ที่พอจะให้ร่มเงาได้ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ยืนต้นก็ดีต้นไม้แบบ ไม้เนื้ออ่อนที่มันโตเร็วแต่มันให้ร่มไวอะไรเงี้ยท่านก็หามาปลูก จนในที่สุดนี่ <laughs> รอบๆนี่ก็จะเป็นทุ่งนาป่ามัน ของชาวบ้านแต่ก็จะมีอยู่เกาะเดียวก็คือเกาะสำนักเนี่ยก็จะครึ้มไปด้วยต้น ต้นไม้ที่ท่านพระอาจารย์ปลูก มากมายเลย นะ ลานธรรมก็จะอยู่ข้างในนะอยู่ข้างในอยู่ตรงเกาะ <coughs> พาเดินชมนิดนึง และการจัดงานของพระอาจารย์เนี่ย ท่านรวบรวมความบกพร่องแต่ละปีแต่ละปีท่านก็แก้ไขทุกปี อะไรขาดท่านก็จะหามาเติมจน จนอยู่ตัวจนลอยลำแล้วนะจัดงานไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใคร สิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างน้ำไฟท่าน เติมเต็มให้หมดเลยสถานที่นี่นะ มูลค่านี่ประเมินไม่ได้แล้วนะแล้วล่าสุดท่านเพิ่งสร้างโบสถ์เสร็จนะ รีโนเวทโบสถ์เก่า <laughs> ให้เป็นโบสถ์ใหม่ปูพื้นด้วยไม้สักทอง หมดเป็นล้านเหมือนกัน <laughs> เนี่ยท่านพระอาจารย์ตั้งใจนะตั้งใจถึงท่านจะอยู่คนเดียวแต่พระเจ้าพระสงฆ์รู้ข่าวก็อยากจะมาเป็น ผู้ช่วยมาเป็นผู้ร่วมขบวนบุญ <laughs> กับพระอาจารย์ ก็ทำให้มีพระเจ้าพระสงฆ์แวะเวียนมาที่นี่ไม่ขาดสายนะสระตรงนี้นี่ลึกมากเลยนะนะลึก ปลาจาระเม็ดตัวใหญ่ๆเลยนะปลาจาระเม็ด ปลาจาระเม็ด เดี๋ยววันหลังจะบันทึกคลิปให้อาหารปลา น้ำไม่เคยขาด ทุกปีนี่พระอาจารย์จะปั๊มน้ำแต่นี่พระอาจารย์น่าจะปั๊มมาก่อนแล้วล่ะนะ แต่ระหว่างงานก็อาจจะมีปั๊มน้ำเพิ่มนะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารทุกท่านโต๊ะอาหาร แม่ชีก็กำลังกวาดลานธรรม กวาดลานธรรม อันนี้โต๊ะสำหรับ นั่งดื่มน้ำปานะปีนี้หลวงน้านำชาสมุนไพรฤาษีคืนชีพมาต้มเป็นปีแรกเลยนะ <laughs> ก่อนหน้านี้ก็ไปต้มแต่ที่อื่น ปีนี้ธรรมะจัดสรรได้จังหวะก็เลยได้มาต้มที่นี่ อันนี้ก็เป็นลานธรรมนั่นก็คือพระอาจารย์นะพระอาจารย์วรรณสิทธิ์ สันตจิตโตหรือท่านพระอาจารย์แพร เมื่อวานลมแรงนะใบไม้ร่วงเต็มเลยนะลานธรรมนี่เตรียมไว้หมดแล้วที่นี่เจอฝนทุกปีเจอฝนทุกปี พาไปชมบรรยากาศ โบสถ์ไม้สักทอง โบสถ์ไม้สักทองพระอาจารย์ทุ่มทุนสร้างสิบล้าน <laughs> บันทึกคลิปครับ นี่ท่านพระอาจารย์เจ้าสำนักนะพระอาจารย์แผลถวายความเคารพครับผม
เอาอนุล็อกก็ได้
พระสงฆ์กำลังเตรียมงานกันอยู่จ้ะเพราะว่ามีพระเจ้าพระสงฆ์มาเยอะแล้วก็กำลังเตรียมอาสน์สงฆ์ เตรียมที่ในการประกอบพิธีถวายทาน งานจะเริ่มวันพรุ่งนี้ทุกท่านงานจะเริ่มวันพรุ่งนี้นะ ติดตามมาอันนี้ก็คือว่าศิลาแลงฐานปราสาทหินเก่าก็นำมาทำเป็นลูกนิมิตไอ้ลูกข้างบนนี้เป็นลูกลูกหลอกนะลูกจริงอยู่ข้างล่างนะ <laughs> ลูกจริงอยู่ข้างล่างเอามาประกอบเพื่อให้ดูลูกใหญ่ขึ้นนะลูกใหญ่ขึ้นแล้วพระอาจารย์ก็ทำวง ทำอะไรพร้อม <laughs> อันนี้ก็หมดไปหลายล้านอยู่จ้ะ ก็มีญาติธรรมมาช่วยพระอาจารย์ปูด้วยไม้สักทองทั้งหลังเลย นะ ก็เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ของที่นี่ ท่านพระอาจารย์ก็อนุรักษ์เอาไว้ แล้วก็ทำเป็นโบสถ์ ตอนเปิดไฟเมื่อคืนอาจจะสวย พื้นเป็นพื้นไม้สักทอง ส่วนเสาก็เป็นเสาคอนกรีตแล้วก็ เอาไม้สักมาตกแต่งเนาะ มันจะได้เข้ากันกับพื้นเนาะ สวยงาม ท่านพระอาจารย์ซื้อวัสดุก่อสร้างและพระอาจารย์ก็ทำเองส่วนส่วนใหญ่นะเพราะว่าท่านพระอาจารย์เป็นช่างไม้ด้วย ก็เป็นทุกช่างแหละนะ <laughs> เป็นทุกช่าง ความสามารถสูง นะโบสถ์หลังเก่าตั้งแต่เป็นศาลาผุพระอาจารย์ก็มา บูรณะปรับปรุง นะให้สวยงามน่าใช้น่าอาศัยทั้งภายนอกและภายใน ภายนอกก็ตกแต่งเป็นศิลาแลงให้เข้ากับสถานที่ซึ่งเป็น โบราณสถานเก่า นะ สวยงามนะ นี่จะเป็นเพชรน้ำเอกของสำนักเลยนะ <laughs> เป็นเพชรน้ำเอกของสำนักเลย
มุกปูต่อไปเลย
ไปเดี๋ยวไปชมที่อื่นต่อ
แต่วงการ
อันนี้แม่ชีวัดป่าตามกันมาเมื่อวาน <laughs> ปูทับไปเลย <laughs> กวาดไม่ชนะ อันนี้ก็จะเป็นลานธรรมตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้ก็มีความร่มรื่นขึ้นนะ <coughs> อันนี้ก็เป็นศาลหลวงปู่สวง อนุสรณ์สถานรำลึกนึกถึงหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินทุกท่านก็น่าจะเป็นที่รู้จักของทุกท่านแล้วแหละเนาะ ก็ไป ไปชมประวัติที่มาที่ไป
โดยรถแข่งรถหนึ่งแข่งล็อก
ของท่านได้เนาะ ขอพรหลวงปู่สวงให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีสุขภาพดีมีอายุยืนยาวมีแต่ความรุ่งเรืองร่ำรวยไม่มีวันสิ้นสุดมีไว้กินมีไว้เก็บมีไว้ทานมีไว้สร้างบารมีมีไว้สร้างความดีตลอดการเวียนว่ายตายเกิดทุกภพทุกชาติทุกท่านอนุโมทนาสาธุจ้ะ พอดีไฟดับพระอาจารย์ก็เลยต้องสตาร์ทเครื่องปั่นไฟ ไปชมส่วนต่างๆของวัด <coughs> ตอนนี้ญาติโยมก็กำลังเอาอาหารมาจัดวางที่โต๊ะ บันทึกคลิป แต่ทุกท่านมาชมนะ <coughs> อันนี้จะเป็นวังมัจฉาของวัดจ้ะ ปลาจระเม็ดตัวใหญ่ๆเลยนะปลาจระเม็ดนี่อู้ พระอาจารย์ปลาจระเม็ดนี่อายุประมาณกี่ปีแล้วครับ
อ๋อตั้งแต่ห้าสาม
ห้าสามก็เกินสิบปีอะ <laughs> โอ้โหปลาจระเม็ดสิบกว่าปีทุกท่าน พระอาจารย์เอามาเลี้ยงให้เป็นให้เป็นวังมัจฉาให้เป็นที่อภัยทานเดี๋ยวก็จะมีอาหารเม็ดมาโปรย อู้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ปีนี้น้ำแห้งพระอาจารย์ยังไม่ได้เติมน้ำเนาะ
ก็เติมไปแค่นี้ครับ
อ๋อจะเติมอีกไหมครับเนี่ย
ก็จะเติมไปเรื่อยๆถ้าเติมเกินนี้มันตะลิงมันจะมันจะกินจะ
อ๋อเติมไปเรื่อยๆเนาะ
<laughs> มันโกย
อ๋อมันจะกินตะลิ่งนะโอเคเออหนูถุงนู้นเป็นฝูงเลยทุกท่าน หัวดำปื้อเลยนะ
เดี๋ยวเอาหัวอาหารให้
แน่นแน่นบ่อเลยเนี่ยแน่นสระเลย <laughs> ไอ้มันไม่มีปลาดุกปลาอะไรนะอาจารย์เนาะมีแต่จระเม็ดทั้งทั้ง
มีมีผสมปลาสวายด้วย
อ๋อผสมปลาสวายมันไม่ทำร้ายกันเนาะ
ไม่ไม่ครับ
มันอยู่ด้วยกันได้อู้มาแล้วพระอาจารย์วัน มาแล้ว โอ้มีทั้งสวายมีทั้งจระเม็ด
ก็
อืม โอ้สวายเยอะครับนี่
ครับ
ปลาดุกด้วย
นี่ปลาปลาปลากระสุน
จ้าเจริญพรจ้าแม่ครัวเจริญพรสาธุสาธุ <laughs> บันทึกคลิปอยู่ <laughs> ชมปลากันเนาะ
สามก็
ตั้งแต่ห้าสาม อืม อุ้ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ห้าปียัน
สิบห้าปี <laughs> ปลาสิบห้าปี <laughs> คู่กับสำนักมาเลยใช่ไหมครับ <laughs> คู่กับสำนักมาเลยนะ ตอนนี้ก็จะเป็นป่ายางที่หลวงนาบอกเนาะ ก็มีเจ้าของที่ บอกกล่าวให้ใช้พื้นที่ได้ในช่วงที่จัดงานปฏิวัติจะได้มีที่ปักกลดแล้วปีนี้มีส่วนจังหวัดมาทำคอนกรีตรอบสำนักให้พระอาจารย์ ก็ทำให้สะดวกในระดับหนึ่งเลยนะ น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวก อนุโมทนาสาธุ นี่ก็เป็นป่ายางที่หลวงน้าเล่าให้ฟังนะ ตอนนี้ก็มีร้านค้าร้านขายมาอำนวยความสะดวกเรื่องอัฐบริขารของพระสงฆ์รูปไหนที่ขาดก็มา มาช็อปได้เนาะ ร่มรื่นมากโซนนี้ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของท่านพระอาจารย์ใหญ่พระอาจารย์เสกจากกาญจนบุรีสหธรรมิก ของท่านพระอาจารย์แพร ท่านได้มาอยู่กับท่านพระอาจารย์แพรโอ้นานแล้วเนาะเป็นเป็นสิบปีแล้วละมั้งเนาะตั้งแต่ลงนะจัดงาน ก็เจอท่านมาเป็นประธานทุกปี อยู่หรือเปล่าเนาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตอนนี้บันทึกคลิปมาได้สิบห้านาทีแล้ว โซนนี้ก็จะเป็นโซนกุฏิเก่าๆรุ่นแรกคู่สำนักมาเลยนะ คู่สำนักมาเลย และปีนี้ก็ร่มรื่นไปด้วย ต้นไม้นานาพันธุ์ที่ท่านพระอาจารย์ปลูก แออัดยัดเยียดกันเลยทีเดียวต้นไม้ <laughs> อันนี้ครูบาอาจารย์ มาจากทางไหนเนาะครูบาอาจารย์ขออนุญาตบันทึกคลิปนะครับถวายความเคารพครับผมสาธุสาธุ มาจากทางไหนครับนี่
มาที่นี่แหละที่
อ๋ออยู่อยู่ประจำนี่เหรอ
ไม่ได้ประจำครับ
อ๋อแต่แต่มามามาถึงนานหรือยังครับ
อ๋อมาตั้งแต่วันที่สอง
โอ้อนุโมทนาสาธุนะครับ อยู่อยู่ในสุรินทร์ใช่ไหมครับน่ะโอ้นี่พาลูกพระมาอยู่ปริวาสบ่ครับ โอ้สาธุสาธุ ตรงนี้ร่มรื่นทั้งวันไหมครับเนี่ย
ครับทั้งวันแหละครับ
โอ้ดีจังเลยสาธุสาธุ
วันนี้ลมแรง
ใบมะค่าโมงกำลังปลงเลยเนาะ <laughs> ต้นไม้ต้นไรที่ท่านพระอาจารย์ได้ปลูกไว้ก็ได้ ประโยชน์ พระเจ้าประสงค์ที่มาก็ได้มีที่ปักกลด มีรมณียสถาน นกกานี่เยอะมากระวังเออได้เห็นฤทธิ์อีกาหรือยังครับ อีกาอีกามันชอบจิกของขโมยของระวังด้วยนะครับของอะไรที่เอาไว้ข้างนอก เจอเจอหรือยังครับ
มาอยู่เกาะที่นี่
อ๋อครับครับเขาเขาจะมากินข้าวเพราะว่าช่วงงานเศษอาหารจะเยอะ <laughs> มันจิกของพระนะครับพระที่อยู่ในป่ายางอ่ะตอนแรกว่าอาจารย์มีใครไม่รู้มารื้อกฎผมเขาท่านไม่รู้แล้วท่านมาจากที่อื่น <laughs> บอกว่า ก็หัวเราะกันนะเพราะท่านเพิ่งเคยเห็นนะเนาะ เออทีนี้ตอนแรกท่านก็ไม่เชื่อแต่พอท่านได้เห็นกับตาแล้วเชื่อแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยขยะต้องเอาไปทิ้งห่างๆที่พักหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวอีกามันจะมาคุ้ย <laughs> อีกาดุกว่าหมาอีกนะครับที่เนี่ยหมายังไม่คุ้ยขยะเลยนะอีกาเนี่ยโอ้จิกหมดเลย กาแฟทีอินวันนะครับเป็นซองๆเนี่ยมันมันเจาะเลยครับเจาะแล้วก็กินกาแฟกินกาแฟแล้วกาแฟดีดมันก็ไปกวนพระที่เนี่ย อีกาดื้อมากที่นี่ ต้องระวังต้องคอยบอกให้พระ ระวังอีกาโดยเฉพาะพระที่ท่านมาใหม่ยังไม่รู้จักพิษสงของอีกา อันนี้ก็เป็นกุฏิหลวงนรังนรังอยู่ตรงนี้ เป็นพระในทีมงาน เอาละทุกท่านได้ชม บรรยากาศ วัดป่าคูแท่นเต็มๆเลยนะวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกของการเริ่มงานปริวัติกรรมปีที่สิบสอง หลวงนาก็ใช้เวลาในการบันทึกคลิป พาทุกท่าน ได้ชมรมณียสถานของท่านพระอาจารย์วรรณสิทธิ์สันตจิตโตหรือท่านพระอาจารย์แพร สำนัก พุทธยานการศึกษาป่าคูแท่น บ้านจบกน้อยตำบลตะวังอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ เป็นงานปริวัติประจำปีเป็นปีที่สิบสองนะของการจัดงาน พาทุกท่านรับชมแล้วก็ อธิบายให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับที่มาที่ไปที่หลวงนาต้องได้มาจัดงานที่นี่ทุกปีทุกปี น่าจะเป็นธรรมะจัดสรรเนาะ ธรรมะจัดสรรสวรรค์จัดสร้าง ปณิธานในการบวชของหลวงนานี่ก็ตั้งแต่บวชมาเลยนะบวชได้เจ็ดวันก็ดำเนินงานปริวาสแล้วนะ แต่เป็นการบวชเจ็ดวันในครั้งที่สองครั้งแรกก็บวชสามพรรษา ได้นวกะปรีโทเอก สอบปาติโมกข์ สึกไปได้ห้าเดือนมั้ง สึกไปได้ห้าเดือน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหมือนกับที่คิด นี้ก็มีความอยากจะบวชนะอยากจะบวชแต่เราไม่บวชง่ายๆหรอกนะ เราไม่บวชง่ายๆ เราก็รอดูอยู่ถึงห้าเดือนห้าเดือนเนี่ยก็คือรอดูอยู่นะว่า ความศรัทธาที่อยากจะบวชเนี่ยมันอยากบวชหรือว่ามันศรัทธาจะบวช แต่เมื่อใคร่ครวญพิจารณาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ความอยาก มันเป็นศรัทธา อ่ามันเป็นศรัทธามันเป็นกุศลฉันทะ อ่าก็เลยได้บวชนะรอบที่สองเนี่ยใคร่ครวญอย่างดีแล้วก็บวชบวชแล้วก็ยิงยาวมาจนพ้นยี่สิบสามพรรษาเข้าสู่ยี่สิบสี่พรรษา ดังนั้นพระเจ้าพระสงฆ์ที่บวชเข้ามาและลาสิกขาไป <laughs> ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่าการลาสิกขาเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นการรักษาคุณสมบัติในการบวชรอบต่อไปคนที่มีสิทธิ์ที่จะกล่าวคำคืนสิกขาบทได้นะก็คือคนที่ยังเหลือคุณสมบัติในการได้บวชเป็นพระ ดังนั้นเมื่อบวชเข้ามาแล้วไม่ตั้งใจนะไม่ได้บวชจริงเรียนจริงปฏิบัติจริงเห็นผลจริงเทศนาจริงเผยแผ่จริง ก็อยู่ไปตามกำลังของศรัทธาอย่างเงี้ยนะ อยู่ไปตามกำลังของศรัทธาเนี่ยซึ่งศรัทธาเนี่ย ถ้ายังไม่ถึงระดับที่ว่ามั่นคงเนี่ยมันก็อาจจะ เกิดภาวะศรัทธาตกศรัทธาเสื่อมถอย นะแล้วก็ถอยไปสู่เพศฆราวาสครองเรือนได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติหลวงน้าไม่ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องผิดปกติอะไรแต่อย่างใดหรอกเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องของแต่ละรูปแต่ละท่านก็จะต้อง อ่าเรียนรู้นะเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างหลวงน้าหลวงน้าก็ รู้จิตรู้ใจของเจ้าของ คนอื่นเราก็รับรองรับประกันอะไรให้ไม่ได้เราก็รู้แต่ตัวเอง ดังนั้นถ้าเกิดถ้าเราอยากจะอยู่เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปหากำลังใจจากใครหรอก เราอยู่เราก็อยู่อย่างมีหลักการอยู่อย่างมีอุดมการณ์ เราก็อยู่ของเราได้นะและเป้าหมายในการอยู่ นะเป้าหมายในการอยู่ก็คือพระไปที่ไหนโยมก็ต้องฉลาดมีความรู้มีความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนามากเท่านั้น ดังนั้นตลอดการอยู่ของหลวงน้าเนี่ยไม่ได้อยู่ไปแค่วันๆนะ งานหลักๆก็คือว่าไปดำเนินงานปริวาสแต่ละที่แต่ละที่มีทั้งพระเจ้าพระสงฆ์และฆราวาสญาติโยมนะไม่ว่าจะเป็นศีลห้าศีลแปด นะมาร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมกับพระเจ้าพระสงฆ์หลวงน้าก็ได้ถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนตามภูมิรู้ภูมิธรรมตามความเข้าใจที่หลวงน้าได้มีความรู้ความเข้าใจเพราะเอามาใช้กับตัวเราเองเนี่ยนะเอามาใช้กับตัวเราเอง เราเจอกิเลสตัณหามานะทิฏฐิ รูปแบบใด เขาเขาก็มีเหมือนกันฆราวาสญาติโยมพระเจ้าพระสงฆ์รูปอื่นก็มีเหมือนกันและเรา รอดพ้นแล้วเราเอาชนะได้ด้วยกุศโลบายใดวิธีใดเนี่ยเราก็นำเรื่องราวเหล่านี้แหละมาถ่ายทอดให้แต่ละรูปแต่ละท่านได้รับรู้รับทราบนะเอาไปอบรมบ่มเพาะอัธยาศัยอบรมบ่มเพาะศรัทธา นะอินทรีย์ของแต่ละรูปแต่ละท่านให้แก่กล้า แล้วก็มีศรัทธาปสาทะ ในการบวชในการประพฤติวัดในการปฏิบัติธรรมจนกว่าจะถึงกระแสพระนิพพานนั่นแหละนะ ดังนั้นก็ เรื่องบวชกับเรื่องสึกก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คู่กัน <laughs> ก็ต้องลองนะต้องลองดูต้องลองดูแต่ละรูปแต่ละท่านก็อยากจะให้ ใคร่ครวญ ให้ดีๆนะว่าเป็นการทำงานของสมองหรือว่ามันอยากจะไปจริงๆอะไรต่างๆนานาแต่สำหรับหลวงน้านี่หลวงน้าใคร่ครวญอย่างดีว่าความรู้สึกที่ว่าอยากจะบวชมันเป็นตัณหาหรือว่ามันเป็นปัญญาหรือว่ามันเป็นกุศลฉันทะ รอดูอยู่ถึงห้าเดือนมันไม่เปลี่ยนแปลงมันมีแต่จะเข้ามาบวชอย่างเดียวก็เลย อ่ะตามนั้นเลย นะลาพ่อลาแม่ลาพี่ลาน้องบวชยิงยาวเลยนะ ตลอดการบวชยี่สิบสามพรรษาก็ทุกท่านก็คงจะทราบดีเนาะ หลวงนาก็มีกิจกรรมหลวงนาก็มีอุดมการณ์ในการอยู่ นะยี่สิบสามพรรษาเจอพระบวชพระสึกเยอะแยะมากมายนับไม่ถ้วน แต่มันก็เหมือนเป็นเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เรารู้ใจเราก็พอละเรามั่นคงในจิตในใจของเราก็พอละ ดังนั้นธรรมะก็จะจัดสรรให้เราเหลือแต่หมู่คณะสหธรรมิกที่มีแต่ความมั่นคงนั่นแหละผลจากนั้นก็ถือว่าฉาบฉวย ดังนั้นก็จะคอยดูว่าตลอดชีวิตหลวงน้าจะเหลือใครบ้าง แต่ที่แน่ๆก็ยังเหลืออีกเยอะมากเลยนะโดยเฉพาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่มีบารมีญาณบารมีธรรม ที่ท่านมีหลักมีอุดมการณ์อาจจะไม่ได้ในสไตล์แบบของหลวงนาก็จะเป็นสไตล์แบบของท่านจริตอัธยาศัยอาจจะต่างกันแต่สำหรับหลวงนาก็จะประมาณนี้นะทุกท่านนะและหลวงนาก็อยู่ได้ นะ การที่อยู่ได้เนี่ยมันต้องอาศัยหลากหลายเหตุปัจจัย นะสำคัญที่สุดก็คือบารมีธรรมในใจบารมีธรรมในใจก็คืออุดมการณ์ในการบวช นะบวชทำไมบวชเพื่ออะไรในขณะที่ดำรงชีวิตบรรพชิตเพศอยู่เนี่ย ควรจะต้องทำแบบไหนอยู่ยังไงนะดังนั้นก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆแหละเนาะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะเบื้องต้นเราก็บอกตัวเองว่าเราบวชเพื่อศึกษาธรรมประพฤติธรรม แล้วก็ทำให้ทุกเก่าดับใหม่ทุกใหม่ไม่เกิด นะเพื่อที่จะได้โอกาสช่องทางดีในการเจริญสัมมาสติ นะโดยเฉพาะเพศภูมิของพระของนักบวชเนี่ยมีโอกาสเจริญสติมากกว่าฆราวาสญาติโยมเพราะว่ามีเวลามากกว่านะไม่ต้องไปทำงานทำอะไรอย่างที่ญาติโยมเขาต้องทำกันสละชีวิตฆราวาสเลยนะเพื่อมามุ่งมั่น นะอุทิศชีวิตให้กับคำสอนให้กับการปฏิบัติ ก็ทำอย่างนี้มาโดยตลอดนะทำอย่างนี้มาโดยตลอดทุกท่านก็เห็นนะก็เห็น นะดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปทุกท่าน การอยู่เนี่ยต้องอยู่ด้วยบารมีธรรมส่วนหนึ่งนะบารมีธรรมมันจะเป็นเครื่องกันศึกนะ กันศึกขาลาเพศนะ <coughs> ก่อนที่จะมีบารมีธรรมก็ต้องศึกษาธรรมแล้วก็ต้องประพฤติธรรม นะศึกษาธรรมประพฤติธรรม ให้มีความเข้าถึงในระดับใดระดับหนึ่ง นะในระดับที่อยู่ได้คำว่าในระดับในที่นี้หมายความว่าภูมิรู้ภูมิธรรมในจิตในใจเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ หากเราขาดภูมิรู้ภูมิธรรม ในระดับของจิตของใจเนี่ยมันก็สู้กิเลสไม่ไหว นะเวลากิเลสมารบกวนเราจิตใจอะไรต่างๆนานาเราก็ไม่มีความเข้าใจในลีลาอาการของกิเลส นะเวลามารบกวนจิตใจก็ทำให้เราต้อง ทำไปตามอำนาจของกิเลส ดังนั้นถ้าเกิดเรามีความรู้เรามีความเข้าใจว่าโอ้กิเลสมันเกิดดับ ทุกสภาวะไม่ว่าจะเป็นกิเลสไม่ว่าจะเป็นธรรมะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีก็มีลักษณะที่เกิดแล้วดับ ไม่ได้อยู่ถาวรนะทุกท่านนะเพียงแต่ว่ามันเกิดถี่ อัตราความถี่ของมันเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเหมือนมันเกิดอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราเห็นสภาวะเกิดดับเนี่ยเราก็จะเห็นจิตจิตก็จะเกิดดับเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะทุกท่านนะก็เป็นระฆังเพื่อที่จะให้ไปตักอาหาร ขอคุณงามความดี ที่ได้สั่งสมอบรมมาโดยลำดับ นะไม่ว่าจะเป็นการประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ของหลวงน้าเองแล้วก็ของญาติสัมมาปฏิบัติทุกท่านเองก็ตาม นะส่งผลสะท้อนย้อนไปสู่ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ให้มีสุขภาพดีให้มีอายุยืนยาวให้มีความคล่องตัวอย่างสูงตลอดการดำเนินชีวิตในหน้าที่การงานการเงินให้พบแต่ความดีให้มีแต่ความสุขมีมรรคผลนิพพานเป็นแก่นสารของชีวิตโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกโยมเถิดเจริญพรจากสาธุ